ห้วยมันคือดังอยู่ลอยหมองแท้ไปดีเด้ออ้ายเอ้ย ว้าย
ของแท้
บ้าสวยงาม ครับเลข10 30นะครับฐานที่2นะครับ ครับหลังจากทราบผลบั้งไฟบังนี้แล้วเจ้าของรถก็ยังละนายว่ามา หน้าที่ของทีมงานซาอัมพร10 30คือเลขกำกับที่ทางคอยลบคอยรีนะ ขึ้นต้องสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายๆ ขอทีมงาน ซาอัมพรจงโชคดี
3 2 1ไป ตึงตึงแล้ว แตกนะครับ เบิ่งเด้อในงานไอ้ที่
ครับ
บอกพนักงานแน่ไหลลงในงานเลยนะหัวไฟนะครับฟังทาง
โอ
ดอกไม้หรือการเวลาเบิ่งน้ำเด้อ
้ ครับบอกไกลอยู่ดอก
โยกไว้ลูกโยกไว้โยกไว้
ครับบอกไกลอยู่บอกไกลอยู่
ปลายหางมุนมัดนะครับ
นี่มันกำลังจะไวขึ้นมาได้บ้าง เบรกเด้อเบรกซาหนักสิได้เป็นเบา ครับเบิ่งมาแล้วก็สิไหลไปทางหาดบะล่ำพุ่นล่ะ
หาง มุนมัดนะ
ครับหางแตกหางฉีกออกนะ
โคโลเลย
ตรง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  แม่ค้าแถวหา ร้านค้าแถวหานี่ล่ะ
ครับเล็กคนดีรถเพชรอริยาสิกลับแล้วไปรถด้วย เล็กคนดี ท่อนหางมันอยู่ใส่เนี่ย
ละเอียดละเอียดเลยนะครับ
ครับละเอียดอยู่เนาะ
ครับครับปลอดภัย
ครับในส่วนเล่ามันกะอยู่ตรงๆห้องครับคาดว่าจะไหลขามห้องอยู่ดอก ไกลอยู่ไกลอยู่ น้องเน็ตกับว่าได้หา ครับ ขามฮอดพระบกบ่ ครับขามไปอยู่ดอก คันที่ลงห่านบอลลัมมิลีไก่ถือบอลลัมไฟซ้ายเด้ออย่าไปถือบอลลัมไฟยิ่งเด้อเสียดายของ
ออกนอกออกนอก
อัน
ปลอดภัย
ครับสอนลักลับเอาเงินมาขึ้นเสียสักในเด้อสอนลักลับ สอนลักลับแม่งมาหาเสียสักในหลังฐานนี่ ออดบ่ออดน้อยบ่
วังสันติสุขได้355
ครับกำลังได้160นะครับ
เสียซักมาน้ำไผ่ดำเนี่ยเรามาฝากไว้นี่ ทีเด้อจะถามหนึ่งทีเด้อ เต้นล่างเด้อเต้นล่างเด้อ เป้ดูหัวหน่อยเป้ เป็นห่วงหัวเธอ
ระวังนะเป้
ตัวใหญ่ๆด้วย
เหมือนพี่เป้เลย กับเวลาในตอนนี้กำลังได้200นะครับ นี่ต่ำๆนี่เด้อ
ผู้ใดไล่น้ำไป ก็รับท่านไม่มาเอาเด้อหน่อยก็ฝากไว้นี่น้ำไผ่ดำ ออกขวามาออกขวามาโอ้ยรถพี่รถน้องยังหลายอยู่หัน ขับเบิ่งน้ำเหนือทันเดอร์เจ้าหน้าที่นะครับออกไปบางนี้ มองจอดรถเลยนะครับ
มองจอดรถเลย
มือไปซื้อเลข ตึง
เรื่องราคา
235
235คะแนน